อุ้ยพี่พกทีวีมาปะเนี่ย
อืมบอกทีวีมา
มันใหญ่ดีจัง
<laughs> อะไรตีทำไมอ่ะ
มันเหมือนส่องกระจกเลยอะ
อืมอยากอัปเดตเพลง Next Girl ไหมหรอ เนื้อเพลงบอกเลยว่าดูไม่ใช่เพลง บี เอ็น เค เท่าไหร่
ใช่ใช่
ใช่ เนื้อเพลงเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเพลงแรกเลยมั้งที่เนื้อเพลงมันดูไม่ค่อยเป็น บี เอ็น เค
ใช่ใช่
แต่ดูเป็นแคทริยา <laughs> จะไปกับแสงสีจะมีกับปีที่สวยๆอันนี้คือเรื่องจริง แต่มันยังอิงกับหลักญี่ปุ่นอยู่นะฮะรู้สึกเนื้อเพลงเป็นตามนั้น feeling อ่ะ มันเป็นแบบแบบนั้นอะ เลิศนะเนื้อเบากว่าญี่ปุ่นเนื้อเบากว่าญี่ปุ่นค่ะเพราะว่าหนูต้องเป็นคนแปลส่วนที่เป็นสีแดง เยอะมากเพราะว่ามันเป็นคำที่มันแรงก็เลยต้องมานั่งตัดทอนเปลี่ยน รอแบบแปลไทยจริงๆทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องแต่ที่แน่ๆมันต้องมีคำว่าวอลนัทแน่ๆเพราะภาษาญี่ปุ่นก็เป็นวอลนัทอะอันนี้เปลี่ยนไม่ได้มันต้องมีคำว่าวอลนัทเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้เลย